เข้าใจแล้วทำไมไม่ทำตาม
มันหน้าที่เธอหรือไง
ถ้ามีครั้งเดียวนะ ผมไล่คุณออกแน่
ก็แค่ท้อง ไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อย
เกิดอะไรขึ้นอะเข็ม
นี่เธอ รินมันมาหรือยังอะ
ยังไม่มานะคะ คุณเข็มมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ริน เธอมาสายตั้ง2 นาทีเลยนะ ที่บ้านไม่มีนาฬิกาหรือไง อย่าคิดนะ ว่าท้องแล้วจะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นอะ ไปยกพัสดุไปไว้ที่ห้องผู้จัดการด้วย
ได้เลยค่ะ
คุณเข็มคะ ให้ฉันเป็นคนยกไปดีกว่าไหมคะ
มันหน้าที่เธอหรือไง
แต่ว่าคุณลินเขาท้องอยู่นะคะ ให้ฉันยกไปน่าจะสะดวกกว่า
หน้าที่ใครหน้าที่มัน อย่ามาก้าวก่าย เป็นแค่แม่บ้านนี่ ก็รีบไปทำงานบ้านซะสิ ไป
ไปเถอะเบียร์ไม่เป็นไรหรอก ฉันไปยกเองก็ได้
ค่ะ
ตามฉันมา
ได้เลยค่ะหัวหน้า
ยกของทั้งหมดไปไว้ที่ห้องผู้จัดการด้วยนะ
ได้เลยค่ะหัวหน้า
ของแค่เนี้ย เธอทำได้ใช่ไหมริน
ได้ค่ะ
ลืมไปเลย ก็แค่ท้อง ไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อย รีบยกซะสิ
ค่ะ
อย่าทำของตกล่ะ ผู้จัดการเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเข็มครับ ผมฝากคุณดูแลรินเป็นพิเศษหน่อยครับ
ทำไมต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยล่ะคะ ดินก็แค่พนักงานคนหนึ่งอะ
เพราะว่าเขาท้องอยู่ไงครับ ถ้าเป็นไปได้ งานอะไรที่มันหนักไปหรือเดินเยอะ เลี่ยงได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าใช้คนอื่น ผมว่าน่าจะดีกว่า ผมหวังว่าคุณเข็มคงเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ลิน
มีอะไรคะหัวหน้า
ช่วยเอาเอกสารฉันไปส่งที่ไปรษณีย์ให้หน่อยสิ
แต่ปกติอ่ะหัวหน้าให้ messenger บริษัทเราไปส่งไม่ใช่เหรอคะ
ก็ messenger ประจำบริษัทเขาไม่ว่าง ฉันถึงต้องใช้เธอไง
ก็ได้ค่ะหัวหน้า
พูดก็พูดเถอะนะ การที่เธอขัดคำสั่งฉันน่ะ รู้ใช่ไหม ว่ามันมีผลต่อโบนัสปลายปี
ฉันเข้าใจค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรีบเอาเอกสารนี้ไปส่งให้นะคะ
ดี
นี่ค่ะหัวหน้า
ขอบใจนะ เออ ฉันฝากเอาแฟ้มพวกเนี้ยไปให้กับฝ่ายบัญชีหน่อย พอดีว่ามันเป็นงานด่วนอะ
ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอาเอกสารเนี้ยเซ็นให้เรียบร้อยด้วยนะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
คุณลินคะ
หืม
อันนี้จะยกไปไหนคะเนี่ย
ฉันจะเอาไปให้ฝ่ายบัญชีนะเห็นหัวหน้าบอกว่าต้องการใช้ด่วนด้วยสิ
โหยอันนั้นมันอีกตึกหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยยกไปให้ดีกว่าค่ะ
จ้า
คุณลินเป็นอะไรอะคะ
ไม่ได้เป็นไรหรอกก็แค่รู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนิดหน่อยอ่ะ
หืม คุณเข็มนะคุณเข็ม ก็เห็นอยู่ว่าคุณลินกำลังท้อง ยังใช้งานหนักขนาดนี้อีกอะไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างเลย
เบียร์ อย่าไปพูดจาอย่างนั้นสิ เขาเป็นถึงหัวหน้าฉันเลยนะ นี่ถ้าเขามาได้ยินเธอพูดแบบเนี้ย เธอเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อนอ่ะ
ค่ะ ฉันก็แค่เป็นห่วงคุณลินน่ะกำลังท้องกำลังไส้
จ้า ฉันแค่ท้องนะ ไม่ได้พิการซะหน่อย แล้ววันนี้ห่ออะไรมากินเนี่ย
ข้าวไข่เจียวน้ำพริกตาแดงค่ะ
อีกแล้วเหรอ เธอนี่จริงๆเลย มางั้นกินข้าวเลย โหยน่ากินดีนะเนี่ย
ฉันซื้อน้ำมาเผื่อค่ะ
อืมขอบคุณจ้ะ
ไข่พะโล้น่ากินจังเลยนะคะ
กินด้วยกันไหม นี่ค่ะหัวหน้า ของที่หัวหน้าให้ฉันซื้อมา
ขอบใจนะ
ค่ะ อ๋อ
เธอ
หัวหน้าช่วยฉันด้วยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันน่าจะท้องแข็ง และฉันรู้สึกหายใจไม่ทันค่ะหัวหน้า
ทำไงดีวะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ
เกิดอะไรขึ้นอะเข็ม แล้วลินเป็นไรอะ
ช่วยฉันด้วยค่ะผู้จัดการ
เฮ้ย
เหมือนท้องแข็ง แล้วมันก็หน่วงท้องมากเลยนะคะ
หรือว่า เธอปวดท้องคลอดลูกอะ
แต่ว่า ฉันท้องแค่8 เดือนเองนะคะหัวหน้า
คุณลิน คุณลินเป็นอะไรอะคะ
ผมว่าอย่าเพิ่งพูดเลยไปหาหมอดีกว่าป่ะ
ไปค่ะ
อ้าวเข็มจะยืนบื้อทำไมมาช่วยกันสิ
ค่ะ ฉันเปิดประตูนะ มาแล้วค่ะผู้จัดการ
เชิญนั่ง
ค่ะ
นี่คุณเข็ม ฟังคำสั่งผมไม่เข้าใจหรือยังไง ว่าอย่าใช้งานลินหนักเกินไปอ่ะ
ก็ เข้าใจค่ะ
เข้าใจเหรอ เข้าใจแล้วทำไมไม่ทำตาม เห็นผมเป็นหัวหลักหัวโตหรือยังไง นี่ยังดีนะ ที่ลินกับลูกเขาว่าปลอดภัย ไม่อย่างนั้นอ่ะ คนที่ต้องรับผิดชอบอ่ะคือคุณ
ฉันขอโทษค่ะผู้จัดการ
ไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก คนที่คุณต้องขอโทษ คือลินกับลูกเขาโน่น รอบเนี้ย ผมจะทำทันบนคุณ เพราะขัดคำสั่งผม ถ้ามีครั้งเดียวนะ ผมไล่คุณออกแน่
ค่ะผู้จัดการ
ไปได้แล้ว
คุณลินได้กลับมาทำงานแล้วเหรอคะ
จ้ะ
ฉันซื้อนมมาฝากค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ
แล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เบียร์ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ คุณหมออ่ะเขาบอกว่าฉันกับลูกอ่ะปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะเป็นห่วงคุณลินกับลูกในท้องแทบแย่แน่
ขอบใจมากเลยนะที่เป็นห่วงฉันอ่ะ
ลิน
คะหัวหน้า คือจะให้ฉันไปทำงานอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ คือ ฉันขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรกันคะหัวหน้าคืออย่ามาไหว้ฉันแบบนี้เลยค่ะ หัวหน้าไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ไม่สิ มันเป็นเพราะความผิดของฉันแท้ๆเลย ลินถึงต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ ลินยกโทษให้ฉันเถอะนะ ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องรู้สึกผิดกับเธอและลูกในท้องไปตลอดแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันยกโทษให้ก็ได้ค่ะหัวหน้า จริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ เออฉันสัญญาเลยว่าช่วงที่เธอท้องเนี่ย ฉันจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอทำงานหนักเด็ดขาด พวกงานส่งเอกสารที่เดินเยอะๆหรือว่ายืนนานๆอ่ะ ฉันไม่ให้เธอทำเลยนะ เดี๋ยวพวกนั้นอ่ะฉันจะจัดการเอง
ขอบคุณมากเลยค่ะหัวหน้า
หัวหน้านี่ใจดีจังเลยนะคะ ถ้าต้องการคนช่วยงานอะเรียกหาฉันได้เสมอเลยนะ เดี๋ยวฉันทำแทนคุณลินเองค่ะ
จ้าแม่จอมจุนจ้าน แล้วงานตัวเองอ่ะเสร็จหรือยัง
อุ๊ย ลืมไปเลย เดี๋ยวฉันไปล้างห้องน้ำต่อก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะคุณลิน
ขอบใจมากเลยนะเบียร์
เออแล้วเอกสารตรงนั้นอ่ะเคลียร์หมดแล้วเหรอ
ฉันทำเสร็จตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ
ดีเลย
ทำอะไรคะ
เดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้เองนะ เธอนั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆเลย โอเคไหม
อืม ขอบคุณมากค่ะหัวหน้า
จ้า
ฟาร์มเฮาส์